สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะใน Reaction และวันนี้เราจะมา Reaction Highlight รอบ Preliminary โชว์พิเศษจาก มิกซ์ เฉลิมศรีหรือ BADMIXY ใน Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ฉันรู้ว่าการประกวดนางงามอ่ะผ่านไปคือนานและ เขาได้มงได้อะไรไปแล้ว แต่ที่สำคัญนะฉันเพิ่งดูโชว์อ่ะ ฉันรู้ว่าใครได้เดนเอียที่หนึ่งโอปอใช่ป่ะ และเนี่ยคือเพิ่งมานั่งดูโชว์ เฮ้ย ได้นะ นางทำได้นะ นางทำถึงนะ มาดูกันว่าโชว์ของ BADMIXY จะเป็นยังไง และเราจะมา Reaction กันนะคะว่า BADMIXY แท้ยังไง โอเค มาดูกันเลยค่ะ มา เออ ดีดนิ้วนะ อย่า อย่า เฮ้ย นางงามโอเคนะเนี่ย ชุดอะแอร์โฮสเตสแบบชุดว่ายน้ำอะ อย่า อุ๊บ อย่า อย่า
He miss me all the time.
อย่า อุ๊บ
He love me as away.
อุ๊ บ อุ๊บ ชุดสวย สีชมพูรองเท้าสวย ผมสวย ไมโครโฟนสวย ทุกอย่าง bling bling
I don't care people
แดนเซอร์ดี กระชากชุดหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเดิน อย่าฮ่าฮ่าฮ่า
เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจ
ชุดนี้ก็สวยนะเนี่ย
หนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ
เออ
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่
โอ เอ็ม จี
ไม่ daddy แต่แบบนี้น่ารักจะตาย
เออ
อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มา sugar daddy หมดใจ
เฮ้ยนางทำได้นะเนี่ย
จริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วย
รักพ่อ
ในบัญชี
ฟ้ารักพ่อ
พ่อโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมา sugar daddy หมด
ชุดสวย
ให้พ่อ
คือชุดแบบนี้ต้องขึ้นโครงนะเนี่ย
ให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พ่อซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้
แดนเซอร์คือ
นะคะนะคะนะฟ้ารัก
แดนเซอร์คือหกนางเนาะ
No no no
เออ ห้าหกเจ็ดแปดนางงามมาก โอ้ยพร้อมๆกันหน่อยหนู เดินก็คือเดินสินับจังหวะจากห้าหกเจ็ดแปดเดิน โอเค อันนี้ prelim เนาะ ฟ้ารักพ่อมา คือ Energy ค่ะ Energy ทุกคน Yeah Yeah อ้าว เออ แอนโทเนียมาค่ะ yeah yeah แอร์โฮสเตสหนึ่ง หนูชอบชอบ
It's me แอนโทเนียป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแต่แซดปลาช่อนตัวใหญ่
ชุดแอร์โฮสเตสอะ
ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะเชฟเทเว่นชั้นดีชวนกระดอมแรมซี่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
ฟ้าต้องได้มงสิคะ
แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ถ้าฟ้ามา เอ็ม ยู ที ฟ้าต้องได้มง
โอ้โห
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่ daddy
Sugar Daddy
แต่แบบนี้น่ารักจะตาย อ้อนทั้งวันยังไหวไม่ darling มา sugar daddy หมดใจเลยที่พาให้พ่อรักจนไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยพาหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ป้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ค่ะนะคะนะป้า
รักพ่อ แอนโทเนียนี่คือ ฉันไม่อยากจะนึกเลยอ่ะ เสียดาย ก็เอาสิ ก็เอาชุดชนะผู้ชนะเลิศมาใส่เนาะ คือชุดนางทำให้รีมายถึงอะไรต่างๆนะ ฟ้ารักพ่อ หมวกแอร์โฮสเตสอะ ชุดถุงถุงมือหมวก แล้วก็ปลอกคอ มาค่ะ คือเพลงคือต้อง mix แบบว่า เนาะ ถ้าเป็นฟ้ารักพ่อคือเดินคือแบบ เขา mix ใหม่เนาะ ฉันชอบขิงอ่ะ คือ real style beauty แล้วก็มั่นใจนะเออมาค่ะ ชุดกล้ามของ แดนเซอร์ แดงไหน คือที่คนกรีดกรีดกันเนี่ยคือชุดแดงไหนนะ อือหือ
ให้ได้ถึงกายอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดี
ยังไง
คือพ่อคนนี้
ห้าหกเจ็ดแปด
เป็นเด็กดี
คือแดงไหนคือแดงแบบ ฉีกแบบสุดๆ เออ ฟ้ารักพ่อย่า ไป โอเค Preliminary จบกันไปแล้วนะคะกับไฮไลท์รอบ prelim โชว์พิเศษจากมิกเฉลิมศรีหรือมิกซี่หรือมิกซี่บิ๊กเมาส์ ได้มีคนมาถกเถียงกันว่า นางจะทำถึงหรอ จะทำได้หรอ ยังไงอ่ะ เห็นไหมล่ะ นางทำถึงไหมล่ะ ยังไง โอเค เปลี่ยน สามสี่ ชุดนะจ๊ะ แล้วชุดอ่ะ คือ remind ถึงแบบ Miss Universe และก็แดงไหน คือเปิดมาด้วยชุดสีชมพู สีชมพูก็มาเปิดสวยๆ แล้วก็พอต่อไปก็ฉีกชุด กลายเป็นชุดเกาะ แล้วก็เป็นสีเงินรองเท้ายาว คือชุดนั้นสวยนะ คือ bling มากเลยอะสวย แล้วก็ชุดต่อไปเป็นชุดของเอ่อ Miss Universe ที่ผ่านมา คือแตกต่างที่สุด และที่สำคัญเป็นชุดที่ทุกคนจะไม่ลืม คือชุดแดงไหน แดงไหน แดงนี้เซมิกซี่ทำมาคือที่สุดนะเธอ คือยังไงอ่ะ คือนางทำถึงนะเนี่ย นางทำถึงทำดี และที่สำคัญคือลืมไม่ได้ใน name และชื่อที่ชื่อว่า BADMIXY โอเค แล้วเรามากลับมาเจอกันใหม่นะคะใน Reaction และมาดูกันว่า Reaction ครั้งต่อไปจะเป็นยังไง บาย